สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Tank World in Thailand ช่องสำหรับคนรักรถถังและอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารทุกประเภท วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสุดยอดรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย
สวัสดี ทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง
กับ สองศูนย์สองหกที
ช่องที่รวมทุก
ห้าหก Thailand Tank รถถังสายพันธุ์ไทยที่ออกแบบและพัฒนามาจากทั่วโลกและวันนี้ผมมีอีกหนึ่งคอนเทนต์พิเศษมาฝากครับ
เรื่องเกี่ยวกับยานยนต์ รถซิ่งรถแปลกและรถหายากเพื่อรับมือกับสนามรบยุคใหม่โดยเฉพาะ รถถังสองศูนย์สองหกทีห้าหกเป็นผลงานร่วมกันระหว่างวิศวกรทหารที่ออกแบบและผลิตในไทยและกำลังเป็นที่จับตามองจากวงการทั่วเอเชีย
เพราะนี่คือสองศูนย์สองหกที ห้าหก Thailand Tank รถถังสายพันธุ์ใหม่ไทยและพันธมิตรจากต่างประเทศ ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในทุกด้านตั้งแต่โครงสร้างเกราะระบบอาวุธไปจนถึงระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียนถังใช้งานเองด้วยนะครับ
หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าประเทศไทยของเราก็มีการพัฒนารถ เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกตัวรถถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายเฉียบคม
และเจ้าสองศูนย์สองหกทีห้าหกคันนี้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ถือว่าทันสมัยที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา
ดูแข็งแกร่งและทันสมัยโครงสร้างทำจากเกราะ composite generation ใหม่
จุดเด่นของมันอยู่ที่ดีไซน์ที่ทันสมัย
ผสมผสานวัสดุนาโนเซรามิกและคาร์บอนไฟเบอร์
ออกแบบตามหลักแอโรไดนามิกในระดับลดแรงระเบิดจากกระสุนเจาะเกราะและใช้วัสดุคอมโพสิตได้อย่างมีประสิทธิภาพก่อนๆถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ยังคงความแข็งแกร่งในการป้องกันกระสุนใหญ่ขนาด
ช่วยป้องกันแรงระเบิดยุคใหม่ ตัวและใช้วัสดุต้านรถถังได้อย่างน้ำหนักเบากว่ารุ่น ในส่วนของอาวุธหลักสองศูนย์สองหกทีห้าหกติดตั้งปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบพร้อมระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติรองรับกระสุนทุกประเภททั้งกระสุนเจาะเกราะหัวระเบิดแรงสูงและจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังซึ่งสามารถยิงได้แม้ขณะเคลื่อนที่
และแรงระเบิดรอบด้านได้ เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นดีเซลเทอร์โบวีสิบสองขนาดหนึ่งพันห้าร้อยแรงม้าส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติหกสปีดแบบเฮฟวี่ดิวตี้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงบนเส้นทางออฟโรด
ด้วยระบบกันสั่นและระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะ ระบบควบคุมการยิงของรถถังรุ่นนี้
จุดนี้ถือว่าเร็วมากๆสำหรับรถถังในระดับเดียวกัน
ถือเป็นจุดเด่นสำคัญด้วยระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายรอบทิศทาง
ส่วนอาวุธหลักที่ติดตั้งมากับตัวรถ
กล้องตรวจจับภาพความร้อนและเลเซอร์วัดระยะที่แม่นยำสูง
เป็นปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร ผสานเข้ากับระบบเอ
รุ่นใหม่ล่าสุดพร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มระบบ
ไอวิเคราะห์ข้อมูลและคำนวณวิถีกระสุนแบบเรียลไทม์
เล็งเป้าและยิงได้แม่นยำทั้งกลางวันและได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน
ทำให้สามารถยิงเป้าหมายกลางคืน มาพร้อมกล้องอินฟราเรดและระบบติดตามความร้อน
ด้านการเคลื่อนที่รถถังซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรบได้ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกำลังสูงจุดเด่นคือระบบ Active Protection System หรือระบบป้องกันภัยเชิงรุกซึ่งสามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธนำวิถี
ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรบได้เป็นอย่างดี อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบแรงม้าความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถทำความเร็วในพื้นที่วิบากได้ถึง ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรพีนอนิวเมติก
หรือจรวดอาร์ พี จีได้ก่อนที่จะเข้ามาถึงตัวถังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือภายใน
ปรับระดับได้ตามสภาพพื้นที่สองศูนย์สองหกทีห้าหก
และทำให้ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตัวเองแบบครบวงจร
กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่น่าเกรงขามที่สุดของอาเซียนในเวลานี้
ทั้งระบบปล่อยควันพรางตัวระบบเตือนภัยจากจรวดนำวิถีและระบบป้องกันการรบกวนคลื่นวิทยุ
เจ้านี่ถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานในภูมิประเทศแบบไทยโดยเฉพาะครับ
รวมถึงระบบป้องกันอาวุธนำวิถีแบบ Active Protection System ที่สามารถยิงสกัดหัวรบจรวดรุ่นนี้
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าเขาพื้นที่ลุ่ม น้ำหรือเส้นทางโคลนซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของต่อต้านรถถังได้ก่อนถึงตัวรถนำเข้าจากต่างประเทศที่มักจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักหรือระบบช่วงล่างในสภาพก้าวสำคัญของกองทัพไทย
เมื่อเทียบกับรถถัง สรุปเลยนะครับสองศูนย์สองหกทีห้าหก Thailand Tank ถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่เฉพาะทางของบ้านเรา
ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพแผนจะออกแบบและการลองอาวุธยุทโธปกรณ์ยุคใหม่ภายในช่วงกลางปีสองพันยี่สิบหกและคาดว่าในอนาคตอาจมีการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่สนใจด้วย
ตอนนี้กองทัพไทยมีในการนำเข้าประจำพัฒนาแรกประมาณสามสิบคัน ด้วยสมรรถนะที่ทันสมัยและเทคโนโลยีระดับโลก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Tank World in Thailand ไว้ด้วยนะครับเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถถังและอาวุธหนักอีกเพียบ
ใครที่ชอบเรื่องรถถังรถเราเจาะหรือสาย military tech แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้ไทยบิสไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารรถแปลกๆรถแต่งรถโหดๆจากทั้งในและต่างประเทศถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมหยิบรถถังรุ่นไหนหรือยานยนต์ทหารอะไรมาเล่าอีกคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิป